สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Japanmase ผมจากจักรจี้ครับ
สวัสดีค่ะ เจแปนมาเซ เอ็มค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ซัปโปโรนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งด้านหลังก็คือสถานีรถไฟ เจ อาร์ ซัปโปโร
อืม
ที่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเราเริ่มต้นที่จุดนี้ของซัปโปโรเพราะว่าสถานีรถไฟแห่งนี้แหละครับก็คือจุดศูนย์กลางของเมืองซัปโปโร
ค่ะ อืม
ที่ทุกคนนะฮะสามารถไปนั่งรถไฟ นั่งรถบัสนั่งรถรางได้อย่างสะดวกสบายในการไปเที่ยวเมืองซัปโปโรนั่นเองนะครับ
แล้วก็สถานีซัปโปโรนะคะ เขาก็จะมีห้างสรรพสินค้าค่อนข้างเยอะมาก ของขายเยอะครบทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเนี่ยแล้วก็หาที่พักแถวๆสถานีนี้นะ
อืม
เรียกว่าจะสะดวกสบายมากๆค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าสถานที่เที่ยวในเมืองนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ห้างแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งเท่านั้นนะฮะ
ใช่
ยังมีสถานที่สวยๆที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมแลนด์มาร์คเจ๋งๆกัน
อืม
ว่าแต่ว่าจะมีอะไรบ้างเรารีบไปกันเลยดีกว่าฮะ
ค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีซัปโปโรนะคะ ที่มาเริ่มตรงนี้ เพราะมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจำง่ายค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่เคยมา ถ้าใครอยากจะตามรอยรายการของเรา ก็ลองทำตามดูเลยค่ะ และสถานที่ที่แรกที่เราจะไปก็คือ อดีตทำเนียบรัฐบาลฮอกไกโด การเดินทางก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่เดินทางลงมาจากสถานีซัปโปโร สี่ บล็อกเลี้ยวขวาก็เจอแล้วล่ะค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังงงอยู่ลองดูแผนที่ในรายการเรารับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิด
เอาละครับเพื่อนๆครับผมสถานที่แรกที่อยากจะพาเพื่อนๆมานะฮะด้านหลังตรงนี้เลยครับผมนั่นก็คืออดีตที่ทำการรัฐบาลฮอกไกโด
อดีตทำเนียบรัฐบาลฮอกไกโดสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นับว่าเป็นอาคารขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในไม่กี่อาคารของญี่ปุ่นในสมัยนั้น ด้านหน้ามีสัญลักษณ์ดาวห้าแฉก ธงรูปดาวเจ็ดแฉก และส่วนที่ร่มรื่นขนาดใหญ่ อาคารนี้ยังเคยเป็นที่ทำการของรัฐบาลท้องถิ่นสมัยบุกเบิกเกาะฮอกไกโด ปัจจุบันเปิดให้ประชาชนเข้าชมห้องทำงานต่างๆ และหอสมุดเก็บบันทึกทางราชการนั่นเองค่ะ สถานที่ที่สองก็ห่างจากที่แรกไม่ไกลค่ะ แค่เดินย้อนกลับมาเส้นทางแรกแล้วเดินเลยไปอีกหนึ่งบล็อก แล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจออยู่ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ
เอาละครับนี่คือสถานที่ที่สองนะฮะที่อยากจะพาคุณผู้ชมมานั่นเองนะครับนี่คือซัปโปโร
ค่ะ
Clock Tower นะฮะอยู่ด้านหลังเลยเป็นหอนาฬิกานะฮะเล็กๆน่ารักนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในบ้านเรือนนะฮะเรียกว่าตัวอาคารสไตล์แบบโอ้โหเก่าแก่มากอะ
เป็นเรือนไม้
สีขาวด้วย
ใช่ค่ะ
ที่ต้องมาที่นี่ไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าเขายกย่องฮะนี่คือสัญลักษณ์ของซัปโปโรเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูสังเกตในนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวญี่ปุ่นเองฮะก็มาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันเต็มไปหมดเลย
อืม คนเยอะมาก
และที่สำคัญนาฬิกายังดังอยู่นะ
ๆเมื่อกี้นี้
เออลงมาดังพอดีเลย
พอ เหมือนกับว่าครบหนึ่งชั่วโมงก็จะเก้งอย่างงี้
ใช่ก็จะบอกเวลานั่นเองนะครับและสำคัญด้านในนี่นะฮะก็จะมีเป็นพิพิธภัณฑ์นาฬิกาด้วย
อืม
เผื่อใครสนใจนะฮะอยากจะมาให้ถึงซัปโปโรก็มาถ่ายที่หอนาฬิกาแห่งนี้แล้วกันนะครับ
และที่สุดท้ายสำหรับช่วงนี้ก็อยู่ไม่ไกลเช่นเดียวกัน เดินเลยมาอีกหน่อยนึง ตามแผนที่เราก็จะมองเห็นได้ไม่ยาก เพราะว่าตั้งตระหง่านและสูงมากๆด้วย
แล้วเราก็มาถึงสถานที่ที่สามนะคะที่ซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ค่ะด้านหลังเอ็มนี่เอง
อืม ใช่แล้วครับต้องบอกว่าสูงเด่นแน่นอนใครเดินมาแถวนี้รับรองว่าเห็นแน่นอนฮะเพราะว่าสูงมากคุณผู้ชมเนี่ยสามารถขึ้นไปด้านบนนะฮะแล้วก็ได้ชมวิวทิวทัศน์รอบๆเมืองซัปโปโร
ใช่ อืม
โอ้รับรองครับว่าเด็ดแน่นอนแต่ว่าหลายคนมีคำถามเข้ามาฮะโอ้โหเฮ้ยเห็นหอคอยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืม
คือแน่นอนนะฮะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีหอคอยแบบนี้เนี่ยอยู่ทั่วประเทศเลยครับเนื่องจากว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมีหอคอยสร้างขึ้นมาเพื่อจะกระจายนะทั้งสัญญาณวิทยุสัญญาณโทรทัศน์อะไรพวกนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าพอการเวลาผ่านมาฮะหอคอยเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกด้วยเพื่อนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะขึ้นไปชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามครับ
อืม
ซัปโปโรทีวีทาวเวอร์ตั้งอยู่ที่สวนโอโดริ ใจกลางเมืองซัปโปโรค่ะ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับโตเกียวทาวเวอร์เลย แต่มีขนาดเล็กกว่านะคะ มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โดยชั้นที่สูงที่สุดสามารถชมวิวเมืองซัปโปโรได้ จะตั้งอยู่ที่ความสูง เก้าสิบ เมตร ซึ่งเราสามารถขึ้นไปชมบรรยากาศของซัปโปโรได้จากมุมสูงอีกด้วยค่ะ
และนี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวทั้งสามที่ที่เราพามานะคะ
ใช่แล้วนะครับผมก็ไล่ไปเลยนะฮะตั้งแต่ต้นนะฮะที่แรกครับผมก็จะเป็นอดีตที่ทำการรัฐบาลของฮอกไกโด
ค่ะ
นะฮะที่ที่สองครับผมก็จะเป็น Clock Tower
อืม
และที่สามฮะด้านหลังนี่ฮะก็คือซัปโปโรทีวีทาวเวอร์นั่นเอง
อื
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสามที่เนี่ยสามารถเดินมาได้จากสถานีซัปโปโรเลย ไม่ไกลเดินชิลๆสบายๆเลยนะครับ ใครมาไม่ถูกฮะลองย้อนกลับไปดูรายการของเราได้ บอกมาละเอียดยิบเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวพักกันแป๊บนึงดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันต่อนะครับว่ารายการ Japanmase จะไปที่ไหนกันต่อครับ สักครู่เดียว ตอนนี้นะฮะผมก็พาคุณผู้ชมนะฮะเดินอยู่ในย่านช้อปปิ้งนะครับผมซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งที่อยู่ใต้ดินนะฮะตรงนี้มีชื่อว่าออโรราทาวน์นะครับมันก็จะเชื่อมต่อไปยังโพทาวน์นะครับแล้วก็จะไปสุดที่ถนนคนเดินนะฮะที่เป็นถนนช้อปปิ้งอยู่ที่อยู่บนดินที่ชื่อว่าคานุกิโคจินั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าตลอดสองฝั่งถนนเนี่ยฮะทางใต้ดินเนี่ยโอ้โหมีเสื้อผ้า ร้านขายยา ขนมปังเบเกอรี่ร้านกาแฟนะฮะโอ้โหร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและสำคัญฮะที่เขาสร้างแหล่งช้อปปิ้งไว้ใต้ดินฮะเพราะว่าเวลาสภาพอากาศไม่ดีฮะฝนตกหิมะตกพายุเข้าอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเลยคุณสามารถช้อปปิ้งได้ทุกวันโอ้โหมันเลิศตรงนี้มันดีตรงนี้แหละฮะว่าแล้วก็เราเดินไปดูกันต่อฮะว่ามีอะไรน่าช็อปกันบ้างโอ้โหอยากเสียตังค์
เมืองซัปโปโรนั้นเป็นศูนย์รวมความเจริญและมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆบนดินมากมาย แต่นอกจากแหล่งช้อปปิ้งบนดินแล้ว ก็ยังมีแหล่งช้อปปิ้งใต้ดินเอาไว้หลบหนาวกันด้วยนั่นก็คือ Aurora Town และ Pole Town นั่นเอง ซึ่งถนนใต้ดินเส้นนี้เริ่มตั้งแต่สถานีรถไฟโอโดริ ยาวมาถึงซัปโปโรทีวีทาวเวอร์เลยทีเดียว และตลอดเส้นทางจะมีร้านค้าต่างๆมากมายให้คุณผู้ชมเดินดูกันอย่างไม่มีเบื่อค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะนี่คือถนน shopping street นะฮะที่ผมอยากจะพาทุกคนมานะฮะถนนช้อปปิ้งนี้นะฮะมีชื่อว่าทานุกิโคจินั่นเองนะครับซึ่งที่การเดินทางเมื่อกี้นี้ที่ผมมานะฮะก็คือเดินมาจากทางซัปโปโรทีวีทาวเวอร์นะฮะก็คือลงใต้ดินช้อปปิ้ง arcade ด้านล่างนะครับที่มีชื่อว่าออโรราทาวน์เดินเสร็จทะลุต่อฮะช้อปปิ้งใต้ดินต่อที่โพทาวน์นะครับเสร็จแล้วโพทาวน์นิดนึงครับโผล่ขึ้นมาปั๊บก็จะมาเจอตรงนี้เลยฮะโอ้โหถนนช้อปปิ้งแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมฮะเริ่มสตาร์ทจากสถานี เจ อาร์ ซัปโปโรครับก็นั่งรถไฟ เจ อาร์ มานะฮะลงที่สถานีซูซูกิโนะครับแล้วก็ลงช้อปปิ้งใต้ดิน arcade ที่ชื่อว่าโพทาวน์นะฮะเดินมานิดเดียวโผล่ขึ้นมาก็จะมาอยู่ที่เดียวกันนั่นเอง <laughs> วิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะฮะว่าเฮ้ยคุณมาถึงที่ทานุกิโคจิหรือยังให้สังเกตที่ป้ายร้านดองกิโฮเต้ฮะที่เป็นตัวเพนกวินครับถ้าเกิดคุณเห็นปั๊บนั่นแหละฮะคือถนนเส้น shopping street ที่ยาวที่สุดในซัปโปโรเลยรับรองว่าช้อปปิ้งกันอย่างเพลิดเพลินแน่นอนมีของขายเยอะมากว่าแล้วก็ตอนนี้อยากช้อปปิ้งแล้วฮะเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ถนนทานุกิโคจิเป็นแหล่ง shopping street ที่ปิดถนนทำเป็นถนนคนเดินค่ะ มีหลังคามุงคลุมตลอดทางเลย โดยถนนแห่งนี้มีความยาวต่อเนื่องประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ตลอดสองข้างทางจะมีร้านค้ากว่า สองร้อย ร้าน มีสินค้าให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนม เสื้อผ้า ของที่ระลึก เครื่องสำอาง ร้านอาหาร และอื่นๆมากมายให้เลือกสรรไม่หวาดไม่ไหว ใครที่เป็นนักช็อปตัวยงพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะโอ้โหก็เดินจนเมื่อยขาแล้วกินก็อิ่มแล้วช้อปปิ้งก็เพลินแล้วและพอแหละนะครับเดี๋ยวเราตามเอ็มมาดูดีกว่าเพราะเห็นเอ็มบอกว่าอยู่ที่ชิโรอิโคอิบิโตะพาร์คหรือว่าโรงงานช็อกโกแลตเนี่ยโอ้โหมันใหญ่มากมีอะไรเยอะมากเราตามไปดูกันดูซิว่าตอนนี้เอ็มเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
หลังจากที่จักได้พาคุณผู้ชมเดินชิลในตลาดกันมาแล้ว มาดูกันว่าช่วงนี้เอ็มจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ขอบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้กันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเอ็มก็กำลังจะเดินทางไปที่ชิโรอิโคอิบิโตะพาร์คนะคะหรือว่าโรงงานช็อกโกแลตนั่นเองก็ตอนนี้นะคะก็ขึ้นจากสถานีโอโดริค่ะขึ้นรถไฟสายโทไซไลน์มาที่เมียโนะซาวะนั่นเองนะคะก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีก็ถึงค่ะค่ะก็เดินออกมาจากสถานีนะคะก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะประมาณสองบล็อกค่ะก็จะเห็นโรงงานช็อกโกแลต factory ตรงนู้นแล้วค่ะจะมีป้ายใหญ่มากแต่ตอนนี้เนี่ยอากาศหนาวมากเลยค่ะน่าจะติดลบสี่องศานะคะที่เช็คมาแล้วเนี่ย <gasps> หนาวมาก แต่ว่าหิมะก็สวยดีนะคะแต่เอ็มว่ารีบเดินดีกว่าค่ะไม่งั้นจะแข็งตายแล้ว
Chocolate Factory เป็นโรงงานในเมืองซัปโปโรที่ผลิตช็อกโกแลตและขนมต่างๆมากมาย ซึ่งนอกจากการผลิตขนมแล้วในตัวโรงงานก็จะมีร้านอาหาร สวนที่ตกแต่งอย่างสวยงาม การแสดงและกิจกรรมต่างๆ เหมาะแก่การมาเที่ยวเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงที่โรงงานช็อกโกแลตแล้วนะคะชิโรอิโคอิบิโตะพาร์คนะคะขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะเขาว่ากันว่าข้างในเนี่ยกิจกรรมก็เยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเอ็มไปดูข้างในดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
Chocolate Factory เป็นโรงงานผลิตช็อกโกแลตอันเลื่องชื่ออย่างชิโรยโกอิบิโตะคุกกี้สอดไส้ white chocolate ที่ทำจากนมโคฮอกไกโดที่ว่ากันว่าอร่อยที่สุดในญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันเป็นขนมที่กลายมาเป็นของฝากยอดนิยม ติดอันดับสูงสุดของเกาะฮอกไกโดเลยก็ว่าได้ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากคุณผู้ชมคะ เข้ามานี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดเดินตรงเข้ามาจากตรงข้างหน้าเอ็มเลยนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บเงี้ย ด้านขวาค่ะ เดินมาด้านนี้เป็นโซนขายของผลิตภัณฑ์ของโรงงานอิชิยะเนี่ยนะคะ คือมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีขายที่อื่นข้างนอกด้วยนะคะ ก็ถ้ามาที่นี่ก็จะได้แบบครบทุกอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ด้านตรงข้ามค่ะ ก็จะเป็นด้านของโซน Candy Labo นะคะ ก็จะมีการทำเอ่อเขาเรียกอะไรทำขนมที่มันจะเป็นแบบลูกอม แต่ว่ามันเป็นขนมที่แบบทำด้วยมือจริงๆ handmade จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าสนใจมากๆ แล้วก็ candy เนี่ยออกมาแต่ละอันเนี่ยน่ารักมากๆด้วยค่ะ เขาว่ากันว่าข้างในก็มีให้ชิมด้วยนะคะ ชิมฟรีค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะลองเข้าไปชิมค่ะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โซนเวิร์กช็อปนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำคุกกี้ด้วยตัวเองที่โซนนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาทำขนมนะคะ ก็ต้องแต่งตัวแบบนี้เนี่ยค่ะ คือมีหมวกผ้ากันเปื้อน แล้วก็ใส่พลาสติกคลุมรองเท้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ ตอนนี้เอ็มก็พร้อมแล้วนะคะที่จะลงมือทำนะคะ แต่ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยเราต้องสำรวจขนมที่เขาให้เรามานะคะ ว่ามีรอยแตกร้าวหรือเปล่านะคะ นี่เอ็มก็เช็คดูได้นะคะ ก็โอเคค่ะ รูปร่างสวยงาม แล้วเขาก็จะให้เจ้าช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่า chocolate pen นะคะ เอาไว้วาดเป็นรูปเป็นร่างอยู่ด้านบนตกแต่งตามใจชอบเลยค่ะ จริงๆเขามีหลายสีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเพิ่มสีก็คือต้องเหมือนแบบซื้อปากกาเพิ่มเนี่ย <laughs> ก็ advance กันไปอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เอ็มก็เอาสีขาวนะคะ จะได้เข้ากับตรงไส้ข้างในเขาเป็นสีขาว แล้วก็เดี๋ยวมาลองวาดกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะของเอ็มนะคะ เป็น Japanmase แล้วก็โลโก้ Japanmase เหมือนไหมคะ <laughs> ก็เขียนยากนิดนึงค่ะ แต่ก็นี่วาดสุดความสามารถมากๆนะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาทำแบบเอ็มนะคะ ก็สามารถเข้ามาทำที่นี่ได้ค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ตกแต่งบนข้างบนคุกกี้นะคะ เขามีเป็นอบเป็นขนม คือเราใช้เหมือนกับเหมือนเราทำเองด้วยตัวเองเลยนะคะ อบจากขนมแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยสามารถมีตกแต่งได้ด้วย โอ้โหว่าหลากหลายมากก็แล้วแต่นะคะ ว่าใครอยากจะสนใจทำแบบไหน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน เยนนะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมที่นี่ได้นะคะ ส่วนของเอ็มตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ช็อกโกแลตที่เอ็มแต่งข้างบนเนี่ยเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปแพ็คใส่กล่องค่ะ ขอบคุณมาก เรียบร้อยได้ถุงแล้วเรียบร้อยโหแพคเกจจิ้งน่ารักมากค่ะ ดี
รายการ Japanmase ขอชวนเพื่อนๆ มีส่วนร่วมกับรายการได้โดยการอัพรูปอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นอาหารของเล่นหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ Instagram แล้ว แฮชแท็ก japanmase ทางรายการจะคัดเลือกรูปที่โดนๆและอินๆ มาอวดเพื่อนๆกันในรายการเลยค่ะ แล้วอย่าลืมใส่ แฮชแท็ก japanmase เวลาอัพรูปญี่ปุ่นกันนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นสี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงโซนคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้มีโชว์ข้างนอกตรงนอกหน้าต่างเนี่ยค่ะที่เอ็มเห็นนี่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ขนมก็น่าทานนะคะ และยังมีโชว์น่ารักให้ดูด้วยเดี๋ยวเราดูกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห สุดยอดนะคะคุณผู้ชมคะ ได้นั่งกินขนมอร่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ดูโชว์สวยๆ น่ารักๆตรงนี้เนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ คือใกล้ชิดมากๆจริงๆค่ะ เราก็ทางกินเดี๋ยวเราจะกินให้คุณผู้ชมดูนะคะ ว่ารสชาติที่นี่เป็นยังไงบ้าง อืม อืม อันนี้เป็น soft cream ช็อกโกแลต นี่ อร่อยอ่ะ มันนุ่มๆ ผลไม้ค่อนข้างจะแบบ รสชาติเปรี้ยวสไตล์สกูลเบอร์รี่นะคะ ก็ทำให้ตัดกับเวลาทานของหวานๆแล้วกินกับของเปรี้ยวๆเนี่ยมันทำให้ลดความหวานแล้วก็ลดความเปรี้ยวได้ด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่รสชาติโอเคมาก และนี่ค่ะที่เด็ดของเขาก็คือ เจ้าอันนี้ค่ะสีขาวนะคะ เป็นบิสกิตเงี้ยนะคะไส้ข้างในจะเป็น white chocolate ค่ะ เขาเรียกว่าชิโรอิโคอิบิโตะเจ้าชิ้นนี้แหละค่ะ ที่เขาบอกว่าผลิตกันมายาวนานมาก แล้วก็ผลิตแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นด้วยนะคะ และปัจจุบันก็ยังได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นที่สินค้าผลิตที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ของที่นี่ค่ะ ต่อไปเป็นช็อกโกแลตร้อนดีกว่านะคะ นี่อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อ้าวเอ็มหวัดดีทำอะไรอยู่เนี่ย
อ้าว นี่มายังไงเนี่ย
อ้าวมารถไฟไง ก็โถ
ไม่แล้วรู้ได้ยังไงว่าแบบว่าเอ็มเออตั้งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้
เอ็ม ก็เดินหาดูเห็นหน้าเหมือนเอ็มก็ใช่แน่นอนเพราะเมื่อกี้เนี้ยจากเดินช้อปปิ้งตั้งนานแล้ว
โหสุดยอดมาก อ่าฮะ
เอ็มไม่เสร็จสักทีเลยรีบแวะมาดูว่าทำอะไรอยู่ถึงไหนแล้ว
อ๋อ
อุ้ยโหเนี่ยไม่ได้เลยเห็นกินตลอดเลยนะเนี่ย
มานี่มาแรงนะเนี่ยมาแรง
เอะอะก็กินตลอดเลยว่าแต่นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นกลิ่นส้ม
อันนี้มันไม่ใช่ของกินเนี่ย
เอาไว้ใส่กับช็อกโกแลตร้อน
อ๋อเหรอนี่คือช็อกโกแลตร้อนเหรอ
ใช่ก็คือกินช็อกโกแลตร้อนลงไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ใส่กลิ่นส้มลงไปด้วยเพื่อให้มันเพิ่มกลิ่นเข้าไปหอม
โอ้ อ๋อ เฮ้ยดีเลยเดินทางมาไกลขอดื่มหน่อยได้ไหมเนี่ย
ๆนี่คือ
เอ็มยังไม่บอกว่าได้เลย
เออยังไม่ได้บอกว่าได้
โอ้สบายอร่อย
<laughs> เป็นยังไงบ้างอ่ะยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย
เป็นช็อกโกแลตร้อนที่อร่อยมากครับเดี๋ยวลองกลิ่นส้มหน่อยนะฮะ อ่าเยี่ยมเลย หนึ่งใส่แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
เยอะป่ะ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
อ๋อใส่ประมาณนี้นะ
เออ
แล้วก็ดื่มเลยเหรอ อืม เออมันมีแปร่มแปร่มส้มนะ
ก็อารมณ์เหมือนแบบ
เอออร่อยดี
เราทานกาแฟแล้วมีโรยท็อปปิ้งเวลาเป็นผงๆอยู่ข้างบนได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยปะ
โอ้โหเออใช่ใช่เป็นกลิ่นกลิ่น
แต่อันนี้มันจะเพิ่มกลิ่นเออส้มอโรมานิดนึงค่ะ
ถูก เออดีนะเนี่ยเอ็มมาที่อย่างนี้ก็ไม่บอกเลยว่ามันมีคาอุ้งคาเฟ่โอ้รู้งี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้โหนี่มานั่งเนียนเลยแก้วนี้นี่จ่ายให้ด้วยนะ <laughs> เออนั่นสิ
อ่า อ่ะจ่ายตังค์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> มาจากเดี๋ยวเอ็มให้จักมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันกุ๊กกิ๊กน่ารักมากเลย
อะไรอ่ะ ฮะ
อารมณ์แบบถ่ายสติกเกอร์อ่ะ
ฮะมาถ่ายตู้สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะ
<laughs> ใช่จริงๆ
ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันจะอะไรที่มากกว่านั้น
เหรอ
ใช่แล้วไปเลย
อ่ะลองดูลองดูลองดูอะไรไปอยู่ไหนเนี่ยเหรอไปไปไป
เอาเนี่ยตามมาตามมา ใช
อะไรอ่ะ
่
ではこちらのサイズで。
โอ
นี่ไงที่บ้อกว่าทำรูปตัวเองอยู่บนกล่อง
อ๋อ
กล่องขนม
กล่องขนมชิโร่อิคุยบิโตะเนี่ยเหรอ
อันนี้คือเป็นขนมใช่ค่ะของที่นี่ไงที่เขาโด่งดังมากไงใช่แล้ว
เหรอ เหรอแล้วมีให้เลือกแบบด้วยว่าจะเอาแบบไหนเงี้ยเหรอ่
ใช
เอาแบบนี้แล้วกัน
เอาแบบนี้ละกันเขาบอกว่าฮิตสุด
อ่าแบบนี้แล้วกัน
ใช่
เย้ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ๊
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับถ่ายรูปเหรอครับ
パネルももしよろしければ選んで。
อ่า
อ๋อเอานี่เลยครับมีป้ายด้วยอะ
นี่
หลายแบบเลยอะ
Three, two, one. はい、
เฮหายัง ใส่กรอบใส่กรอบ แป๊บ ฟิงฟิงนี่จะแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวไปดูผลงานของตัวเองหลังจากมันเสร็จแล้วแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะ
กล่องกันดีกว่า
ได้ขอดูหน่อยเป็นยังไงครับ
โอ้ยเรียบร้อยสวยจังเลย
เฮ้ย โห
เฮ้ยมันเนียนแบบกลืนไปกับนี่เลยนะ
อ่ะโชว์หน่อย
สุดยอดมากเลยค่ะเดี๋ยวเราให้เขาแพ็คใส่ถุงกันนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
อ๋อเขาต้องใส่กล่องก่อน่
ใช
さんじゅうろくまい入っておりますね。
ใช่
เช็คของก่อนมีครบ
เช็คของ
มีขนมข้างในด้วยนะฮะคือไม่ได้แค่รูปอย่างเดียวแค่กล่องนะฮะ
ค่ะ
じゅうはちにちまでに。
แล้วก็วันหมดอายุนะคะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
อืม
こちらお包みいたしますね。
ได้เลยครับเชิญครับ
ให้ อ๋อเขาจะห่อให้เรียบร้อยแล้ว
โหนี่คือแพ็ค เฮ้ยหลาย step มากเลยห่อกระดาษห่อกล่องแล้วห่อกระดาษอีกทีนึงฮะ คือต้องบอกเป็นแพ็กเกจจิ้งเหมาะกับเป็นของขวัญมากเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเห็นเขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะฮะเราเอารูปจากมือถือรูปอะไรมา
ดีมาก รูปในมือถือเราก็ได้
ทำก็ได้เหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
นะฮะ ว้าวโอ้มีหออีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ย
มีถุงด้วย
เออหลายชั้นมากเลยอะ
อ๋อมี อ่า ありがとうございます
โอ้ขอบคุณครับ อะไรมันเป็นรูปวิว
รูป
โอ้เอาฝากรับของหน่อยครับ ขอบคุณครับ
ありがとうございますเย้
ขอบคุณครับ ได้แล้ว
เย้เป็นไงบ้างจาก
อืม
โรงงานช็อกโกแลตที่นี่
โอ้โหสุดยอดมากเอ็ม
<laughs>
ทำไมไม่ยอมบอกให้เร็วกว่านี้รู้งี้นะไปถนนช้อปปิ้งแป๊บเดียวรีบมาตามเอ็มแล้วมาสนุกที่นี่ดีกว่าเพราะกิจกรรมเนี่ยเหลือเยอะมากเลย
นะ เยอะมากจริงๆค่ะ
เออนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะใครสนใจแวะเวียนมาที่นี่นะมาทำกิจกรรมมาสนุกเพลิดเพลินนะฮะก็สามารถมาได้เลยที่ชิโรอิโคอิบิโต
<laughs> อืม ชิริโคอิบิโตะนั่นเองค่ะ
พาร์ค ถูกต้องแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ฮะเสียดายจริงๆเวลารายการหมดแล้วนะฮะอย่าลืมกลับมาเจอกันใหม่นะฮะได้เลยนะครับอย่าลืมติดตามด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราเหมือนเดิม
<laughs> ค่ะ ค่ะที่ facebook dot com slash japanmase นะคะแล้วก็ Instagram japanmase ค่ะ
ถูกต้องแล้วรับชมรายการย้อนหลังนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เจแปนมาเสะ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วไงกลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าฮะกับรายการ Japan มาเซ
เจแปนมาเซ
วันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สมุยหนาว
<laughs> หนาว
<laughs> ควันขึ้นเลย
นี่หิมะเริ่มตกแล้วนะเนี่ย
เออจริงด้วย